สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กันที่บูธ SUZUKI นะครับในงาน Motor Show 2023 นะครับ ซึ่งปีนี้นะครับก็จัดใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่วันที่ 22 มีนาถึง 2 เมษายน 2566 นะครับ ณ Impact Challenger Hall เมืองทองธานีนะครับ โดยทาง Suzuki Motor ประเทศไทยนะครับ ยังคงชูจุดเด่นของค่ายตัวเองนะครับ ก็คือรถซิตี้คาร์นะครับ หรือรถขนาดเล็กนะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับทางค่าย SUZUKI นะครับได้จัดไฮไลท์เด็ด ๆ มา 2 รุ่นนะครับ ซึ่งก็ได้แก่ Suzuki Swift GL Next นะครับ และอีกคันนะครับคือน้องเล็กนะครับ Suzuki Celerio GL Up นะครับ โดย 2 โมเดลนี้นะครับถือเป็นรถที่เน้นการใช้งานนะครับ และก็ยังมีเซอร์ไพรส์นะครับจากค่าย Suzuki นะครับ นั่นคือการเปิดตัวอีกรอบนะครับนำกลับมาขายอีกรอบของ SUZUKI JIMNY โดยในครั้งนี้นะครับทางค่าย Suzuki นะครับได้มาจำนวนจำกัดเพียง 50 คันนะครับ ในราคาเริ่มต้นที่ 1,760,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมคันแรกเลยนะครับสำหรับเจ้า Suzuki Swift GL Next นะครับ แน่นอนครับเขามาจากพื้นฐาน Suzuki Swift GL นะครับ แล้วนำมาเพิ่มเติมชุดแต่งนะครับพิเศษหลาย ๆ เวอร์ชันนะครับ โดยเวอร์ชันนี้ก็ใช้คำว่า GL Next ตามคอนเซปต์นะครับขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัด โดยสำหรับชุดแต่งของเจ้า GL Next คันนี้นะครับจะมาพร้อมกับชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ เรียกว่าทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านหลังเลยนะครับ ที่จัดมาให้แบบลงตัว พร้อมกับชุดสติกเกอร์ลายพิเศษนะครับ GL Next ที่จะเพิ่มความสวยงามและแตกต่างจาก Suzuki Swift ทั่วไป ในส่วนของดีไซน์ภายในนะครับ มีการตกแต่งด้วยลายเคฟลานะครับบริเวณคอนโซลและแผงประตูข้าง พร้อมกันนี้นะครับ ยังมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วนะครับ ที่สามารถเล่นวิทยุและเครื่องเสียง MP3 ที่เรียกว่าให้ความสะดวกสบายบันเทิงตลอดการเดินทาง พร้อมกับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ รวมถึงสมาร์ทโฟนต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย โดย Suzuki Swift GL Next นะครับ เปิดราคามาที่ 582,000 บาท มากันต่อที่น้องเล็กนะครับ Suzuki Celerio GL Up ที่มาในคอนเซปต์สนุกอย่างมีสไตล์สบายกับความคุ้มค่านะครับ โดยถือว่าเป็นซิตี้คาร์ไซส์เล็กนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับของค่าย Suzuki นะครับขนาดตัวถังนั้นถือว่าไม่เล็กจนเกินไปนะครับ ถือว่าใช้ในการเดินทางในเมืองหรือนอกเมืองก็สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสบาย โดยมาพร้อมกับชุดแต่งพิเศษนะครับ GL Up นะครับที่จะเติมความสปอร์ตให้รถเดิมๆซิตี้คาร์ของเราเนี่ยมีความสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ พร้อมด้วยสปอยเลอร์หลังนะครับ และยังมีชุดสติ๊กเกอร์นะครับ GL Up นะครับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสำหรับ Suzuki Celerio GL Up นะครับเปิดราคาไว้ที่ 423,000 บาท และไฮไลท์สุดพิเศษนะครับที่เป็นการเซอร์ไพรส์ของวันนี้ก็คือ การที่ Suzuki นำเจ้า SUZUKI Jimny นะครับมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกรอบนะครับ โดยในครั้งนี้นะครับทาง Suzuki ได้โควต้ามาเพียง 50 คันเท่านั้นนะครับในราคาเริ่มต้น 760,000 บาท เรียกว่าเป็นรถ SUV ไซส์มินินะครับสำหรับเจ้า Jimny นะครับที่มีความโดดเด่นนะครับ และแน่นอนครับด้วยความที่เป็นออฟโรดขนาดเล็กนะครับมีความพิเศษด้วยความเป็นรถ 3 ประตูนะครับดีไซน์โดดเด่นนะครับ 50 คันรับรองได้ว่าไม่พอต่อความต้องการแน่นอนนะครับทาง SUZUKI จึงเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อจองสิทธิ์นะครับ SUZUKI Jimny ครับตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นต้นไปนะครับถึงวันที่ 2 เมษายน 2566 นะครับถึง 4 ทุ่มนะครับโดยสามารถลงทะเบียนจองได้ที่บูธ Suzuki ในงานมอเตอร์โชว์นะครับหรือที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศนะครับ โดยในกรณีที่มียอดจองเกินกว่า 50 คันนะครับซึ่งเกินไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็จะมีการจับสลากนะครับแล้วก็ หาผู้โชคดีที่จะมีสิทธิ์ในการจองรถคันนี้ 50 คน ก็ถ้าชอบรถที่มีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดกันได้ครับ และก็เป็นธรรมเนียมกันไปแล้วนะครับสำหรับทุกครั้งที่มีการจัดงานแสดงรถนะครับทางค่าย SUZUKI ครับจะมีรถที่มีการปรับแต่งนะครับนั่นก็คือเจ้า Suzuki Carry นะครับโดยในปีนี้นะครับมาในธีมของการเป็น fruit truck นะครับก็คือรถขายผลไม้นะครับที่มีฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลายนะครับตกแต่งมาอย่างสวยงามนะครับคันนี้เป็นรถจริงนะครับใช้งานจริงนะครับนำมาโชว์กันที่งานอีกด้วย นอกจากนี้นะครับยังมีการจัดแสดงรถยนต์รุ่นอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Suzuki Swift และ Celerio นะครับที่ได้รับการตกแต่งในแนวคลาสสิกนะครับใครๆเห็นก็จะเป็นรู้เลยนะครับว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Suzuki นะครับ รวมถึงการจัดแสดงรถรุ่นอื่นๆนะครับที่ทาง Suzuki มีไม่ว่าจะเป็น XL7 นะครับรถ crossover ขนาด 7 ที่นั่งนะครับที่ให้ความสุขสบายและอเนกประสงค์นะครับ Suzuki Ertiga Smart Hybrid นะครับอีกขั้นของความสะดวกสบายเต็มพลังกับ Hybrid นะครับ และพิเศษนะครับสำหรับในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับทางค่าย Suzuki ได้จับแคมเปญพิเศษนะครับ Suzuki Smart Deal นะครับ สำหรับลูกค้าที่จองรถยนต์ Suzuki ทุกรุ่นนะครับฟรีประกันชั้น1นะครับเป็นระยะเวลา 1 ปีนะครับหรือเลือกรับดอกเบี้ย 0% นะครับ หรือจะเลือกข้อเสนอ Suzuki ช่วยผ่อนนานถึง 10 เดือนนะครับ และพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่ สนใจรถ Suzuki Celerio นะครับสามารถผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 1,999 บาทครับ สนใจก็สามารถไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ทั้งที่งานมอเตอร์โชว์นะครับที่บูธของ Suzuki และโชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศครับ